เราชื่อดาด้า เราใช้ชีวิตที่ป่าแอมะซอนหนึ่งอาทิตย์ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาปาร์ตี้กันค่ะ ชาวแอมะซอนจะใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากขนนก และวัตถุดิบที่หาได้ตามธรรมชาติทั่วไปค่ะสำหรับเพลงเปิดจะเป็นเพลงเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ด้วยการพูดถึงว่าป่านี้เป็นของเราพื้นที่นี้เป็นของเรา การเต้นจะเป็นการกระโดดสลับขาที่เป็น pattern ซ้ำๆทั้ง สี่ ทิศค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเต้นคาริมโบค่ะ การเต้นนี้จะเป็นที่นิยมในแถบป่าแอมะซอนนะคะ โดยที่ชื่อเรียกนี้นั้นมาจากภาษาทูปี ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นค่ะ ที่มาของชื่อก็มาจากเครื่องดนตรีที่เรียกว่าคูริมโบค่ะ การเต้นก็จะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เริ่มด้วยการจับตัวเป็นวงกลมแล้วก็เต้นไปรอบๆค่ะ แล้วก็หมุนกระโปรงไปมารวมถึงต้องมีการยักย้ายส่ายสะโพกด้วยนะคะ การเต้นนี้เต้นได้ทั้งชายและหญิงด้วยค่ะ เป็นการเต้นที่ joy มากเพราะได้สะบัดกระโปรงแล้วก็หมุนๆเหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ คุณครูของเราก็มีการสอนท่าเพิ่มด้วยนะคะ ท่านี้ทุกคนจะเรียกว่าอะไรกันดีคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากผลงานโซโล่เดี่ยวของเราไว้ด้วยนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะพอได้ไหม แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย